สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรางคณาอิ่มกับค่ะ ชื่อเล่นหนูชื่อน้องน้ำโมค่ะ หนูอยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ หนูอยู่โรงเรียนบ้านหาดแพงหาดแพงวิทยาค่ะ หนูอยู่จังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องมดขยันกับจักรจั่นเสียงใสค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ตีตีตักตีตึง ดึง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 กลางป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีจักรจั่นตัวหนึ่งร้องเพลงลั่นป่าโอลาเลฮีฮูโอลาเลฮีฮูลูกเป็ดมันร้องกาบกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบ๊อกบ๊อกบ๊อกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวท่านผู้ชมคะสนุกไหมคะถ้าสนุกปรบมือให้น้องจักรจั่นหน่อยค่ะ ร้อนที่จักรจั่นร้องเพลงมดน้อยตัวเก่งก้มหน้าก้มตา ขนข้าวขนน้ำขนคนมดน้อยอดทนเก็บกินวันหน้า ได้ส้มมาสองลูก ชื่อ orange มะม่วงสุกอร่อยสามผล three mango พร้อมด้วยชมพู่ห้าลูก five red apple papaya watermelon sugar apple strawberry grape อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ชูมือซ้ายขวายกยกเหนื่อยจนเหงื่อตกแม่แม่ไม่ว่า เก็บข้าวไว้ใต้ใบไม้เก็บน้ำใสๆไว้ในกะลา วันหนึ่งฟ้าครึ้มครึ้มพรำจักจักฝนพรำจนน้ำท่วมป่า จักรจั่นไปไหนไม่ได้ น้อยกระต่ายกิ่งไม้ไปมา จักรจั่นเสียงใสไม่กุ้มตะลุงตุ้งตุ้งตะละตะละจักรจั่นคงร้องเพลงต่อไปร้องเพลงจนหิวตาย แสบท้องโอ้ยหิวหิวจักรจั่นหน้านิ้วมองมดข้างหน้า มดน้อยกินข้าวคำน้อยอร่อยอร่อยแม่น่าอิจฉา มดน้อยจิบน้ำจิบน้อยอร่อยอร่อยแม่น่าอิจฉาจักรจั่นขาสั่นมองมดอย่ากินจนหมดนะจ๊ะมดจ๋าขอข้าวกินนิดน้ำหน่อยนะจ๊ะมดน้อยนะขอหน้า นะ มดน้อยให้ข้าวจักจั่นจำไว้ทุกวันอย่าเอาแต่ละลาวันวันดีแต่กรีดลายจะอดข้าวตายตะละลาตะละลาจักจั่นสัญญากับมดจะจดจะจำขยันทำงานไม่เกียจไม่ค้านเอาแต่เล่น นิทานก็จบลงแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้
สอน
สอนให้รู้ว่าเราต้องรู้จักขยันทำงานไม่เกียจคร้านมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งเราเป็นเด็กต้องมีหน้าที่เรียนหนังสือ ต้องตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย